ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ สั่งด่วนตรวจฉี่ข้าราชการมหาดไทย ท่านปลัดมท.อรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์มีคำสั่งด่วนอ้างเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและนโยบายหลักของมท.1 อนุทินชาญวีรกุลสั่งการลงไปถึงหน่วยงานเร่งด่วนสร้างพื้นที่ปลอดภัยและหยุดยั้งยาเสพติดเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างและบุคลากรในหน่วยงานทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคสังกัดมหาดไทยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งพนักงานลูกจ้างเร่งนำตัวไปตรวจฉี่เพื่อตรวจสารเสพติดให้เสร็จสิ้นภายในมิถุนายนนี้ผลออกมาอย่างไรให้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กระทรวงมีนโยบายเพื่อสร้างพื้นที่สีขาวปลอดยาเสพติดดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วประชาชนส่วนใหญ่แทบทุกหย่อมหญ้ามีความรู้สึกตรงกันสงสัยตั้งแต่รัฐมนตรีปลัดไม่เคยมองเห็นปัญหายาเสพติดในพื้นที่การปกครองของกระทรวงพวกท่านเลยหรือทุกหน่วยงานที่ท่านสั่งการลงไปนั้นข้าราชการลูกจ้างนายจ้างติดยาบ้าทุกชนชั้นเพิ่งรู้ยกเว้นคนนั่งกระดิกขาหรูหรากับลาภยศมองข้ามหัวไปเหมือนคนตาบอดสีเพิ่งจะมาเคลื่อนไหวออกคำสั่งด่วนก็ต่อเมื่อเกิดสะดุ้งหลังคุณพ่อสทร.ทักษิณชินวัตรเอ่ยปากออกมาชัดเจนจำเป็นต้องดึงกระทรวงมหาดไทยกลับคืนจากพรรคภูมิใจไทยมาบริหารเองเพราะที่ผ่านมาบทบาทมหาดไทยยังเคลื่อนไหวด้านแก้ปัญหาประชาชนน้อยมากหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเสียงร้องดังออกจากรูมันสายไปหรือเปล่า เราสืบจากข่าวภัยรายวันตรงนี้เตือนแล้วเตือนอีกยาบ้าระบาดหนักทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านทุกหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นคนค้ายาบ้ามันรู้จักมันเข้าถึงทุกพื้นที่สีน้ำเงินใครไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านคำตอบก็คือไหนล่ะหลักฐานคนไปแจ้งแหล่งค้ายาและลูกค้ากับผู้ใหญ่บ้านเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนักค้ายารายย่อยมันบุกถึงหน้าบ้านถามหาคนที่ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านขู่ฆ่าหน้าตาเฉยไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมคนค้ายาบ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปปล่อยยาข้างถนนสายในหมู่บ้านก็ไม่ได้ไกลป้อมตำรวจน่าสงสารครอบครัวชาวบ้านมีชีวิตซ้ำซากจำเจกับพ่อติดเหล้าแม่ติดหวยลูกติดยาข้าราชการติดสินบนโชคร้ายจริงๆที่พวกเรายังต้องอยู่ใต้อุ้งอำนาจนักการเมืองทุกสีเข้ามารุมแย่งปล้นชาติอีกสุคนธ์ ชัยอารีย์สืบจากข่าวรายงาน